มีสินค้าจากประเทศจีนทะลักเข้าสู่ประเทศไทยมากถึง
หัวกัน
20% มีมูลค่าการตลาดประมาณ 52 ล้านบาท และผิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา
นี่ก็อยู่ที่ CIB สอบสวนกลาง วันนี้จะมีการแถลงข่าวจับสินค้าปลอมนะคะที่มีอยู่ในท้องตลาดนะซึ่งมีแบรนด์ดังๆเยอะมาก หลอดไฟยังปลอม กระเป๋าที่ใคร pre-order กันเยอะๆนะ แบรนด์ไทยดังๆปลอม ตรงนี้ก็เป็น Balance UCore ปลอม ซึ่งเราก็มีชาร์ตมาเทียบให้ดูด้วยของแท้กับของปลอม โดดเด่นมาก นี่ของปลอมทั้งหมดเลยนะคะ เยอะมาก มีหลายแบรนด์ พูดชื่อมาก็มี นึกชื่อแบรนด์ไหนออกก็มี ตรงนี้ก็เป็นที่สอบสวนกลางทำเปรียบเทียบของแท้กับของปลอม นี่ของเราอยู่นี่นะคะ แทบแยกกันไม่ออกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นไปติดตามช่อง BLB Balance Brand ไปดูเลยว่าแท้กับปลอมต่างกันยังไง ไม่รู้ว่ามีหลายบ้านกี่บ้านแล้วได้ไปกำลังเตรียมแถลงการทลายโกดังลับบุกจับสินค้าปลอมนะคะมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท นักข่าวมาแทบทุกสำนักแบรนด์ดังๆมีหมดและ Balance UCore ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ยี่ห้อ UCore นะครับ
ตามสินค้าและธุรกิจ
นะครับว่าเขาซื้อทางออนไลน์แล้วเขารู้สึกว่าคุณภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เมื่อกี้ได้แถลงข่าวเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมีการทำลายพวกสินค้าปลอมอะไรเงี้ยปลายสิงหาอะไรอย่างงี้เพื่อไม่ให้มันเล็ดลอดออกไป แล้วทางเราก็ต้องมาจัดการแบรนด์เราอีกทีนึงนะอยากให้ฝากแชร์คลิปไปเรื่อยๆนะคะเผื่อที่บ้านไหนเนาะมีสินค้า UCore อยู่นะก็ตรวจสอบได้เลย ตรวจสอบผ่าน QR code ตรงนี้เลยเนาะสแกนไปเงี้ยไม่ขึ้นรับส่วนลดอะไรเงี้ยคือไปเข้าเป็นภาษาอื่นภาษาแปลกๆที่เราไม่รู้จักเนาะเป็นของปลอมวันนั้นพี่ชิวเป็นคนไปที่โกดังเองด้วยจำได้ไหมที่เราเดินเข้าไปกันอะแล้วมันเข้าไปในหลืบแล้วมันเลี้ยวเข้าไปแบบลึกๆอีกอะคือถ้าสมมติว่าไปแค่ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เลยว่าโกดังลับมันอยู่ข้างหลังคือมันลับจริงๆ อย่าซื้อของปลอมกันนะคะทุกคนอย่าเห็นแก่ราคาถูกนะคะของแท้มีนะคะพี่ชิวก็เอา Balance UCore นะแจกให้พี่ๆนะคะที่วันนั้นไปบุกโกดังแล้ววันนั้นพี่ชิวก็ไปด้วยนะก็ขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ